ก่อนจะเริ่มเนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่าผมตามหาอนิเมะแบบนี้เนี่ยมานานแล้ว เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมกับเฮียวรินนะฮะในรายการเขย่าอนิเมะนะครับหรือว่ารายการแนะนำอนิเมะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมก็ช่างมันก่อนแล้วกันโดยอนิเมะที่เราจะมาเขย่ากันในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Fumetsu no Anata e แด่เธอผู้เป็นนิรันดร์แล้วก็ยังมีชื่อภาษาอังกฤษสุดเท่นะครับนั่นก็คือ To Your Eternity ก่อนที่จะมาเขย่านะครับผมหรือว่ามาคุยเนื้อเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ไปฟังเรื่องย่อกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยจะมีการพูดถึงเนื้อหาแล้วก็อาจจะมีการ spoil ตอนที่1นะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายเนี่ยไม่ชอบ spoil นะครับอยากจะดูก่อนก็ขอให้ไปดูกันก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ต่อก็ได้ส่วนคนที่อยากจะดูแบบว่าเอ๊ะเนื้อเรื่องมันสนุกหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถดูต่อได้เลยนะครับ โดยเนื้อเรื่องนะครับผมจะเริ่มโดยที่ว่ามีลูกบอลลูกหนึ่งก็คือมีสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งเนี่ยถูกส่งลงมายังโลกนะครับโดยมันมีหน้าที่ที่จะสำรวจข้อมูลและด้วยเหตุนี้เองนะครับทำให้เจ้าสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยมีความสามารถในการลอกเลียนแบบแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างให้เป็นสิ่งนั้นได้และก็สามารถขโมยความทรงจำได้อีกด้วยและที่สำคัญที่สุดนะครับไม่มีวันตายเป็นอมตะนั่นเองแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับผมเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้นั้นก็ได้ไปเจอกับสุนัขจิ้งจอกที่กำลังบาดเจ็บอยู่แล้วก็ดูท่าว่ายังไงก็คงจะไม่รอดแน่ๆเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้นะครับมันก็เลยคัดลอกแล้วก็เลียนแบบสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นนอกจากที่ว่ามันจะทำให้ร่างกายเหมือนแล้วนะครับมันก็ยังได้ความทรงจำของเจ้าตัวมาด้วยดังนั้นนะครับผมมันจึงเดินกลับไปหาเจ้าของของมันซึ่งก็คือพระเอกของเรานั่นเองซึ่งความฝันของเขาก็คือออกจากที่นี่นะครับผมแล้วก็ไปดินแดนอีกฟากหนึ่งที่ถูกเรียกว่าสวงสวรรค์ดินแดนที่มีทั้งผลไม้อาหารและก็ความเป็นอยู่ที่มั่งคั่งและแล้วนะครับผมเรื่องราวของเด็กหนุ่มนะครับที่มีความฝันกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ต้องการสำรวจโลกจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็ต้องลองไปติดตามกันดูนะฮะ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องย่อเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของเรื่องนี้บางคนจะงงว่าเอ๊ะมันก็เนื้อเรื่องก็ดูปกติเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายใช่ครับแต่ว่ามันก็แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นสาเหตุนะครับผมที่ผมมาแนะนำอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็คือตอนนั้นอ่ะมันเป็นเวลาน่าจะประมาณเที่ยงคืนนะครับและผมไปเห็นอนิเมะเรื่องนี้ซึ่งชื่อเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับแด่เธอผู้เป็นนิรันดร์ชื่ออย่างกับ The Movie อะไรสักอย่างหนึ่ง และสิ่งที่ทำให้อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยถูกใจผมมากๆก็เป็นเพราะว่าเป็นอนิเมะเพียงไม่กี่เรื่องนะครับในปีนี้เนี่ยที่ผมดูแล้วรู้สึก เรียกว่าใจสั่นนะครับแล้วก็ขนลุก คืออันนี้คือไม่ได้ปวดขี้นะแต่ว่าพูดจริงๆเลยนั่นก็เพราะว่าทั้งเรื่องเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่นับผู้บรรยายและก็ผู้ดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยพระเอกของเรานะครับคุยอยู่คนเดียวเลยนะ ใช้ดนตรีนะครับผมการใช้ชีวิตก็คือพระเอกของเราเนี่ยต้องใช้ชีวิตนะครับผมในดินแดนหิมะที่เหน็บหนาว อยู่เพียงคนเดียวคือแต่ก่อนไม่ใช่คนเดียวหรอกก็มีหลายคนนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละ ก็เสียชีวิตไปนะครับแล้วก็เรื่องภาพเนี่ยสวยมากๆนะครับคือผมเป็นคนชอบอนิเมะแนวภาพอย่างนี้ แบบไม่แสบตาดูเพลินๆสบายเนี่ยสบายๆเหมือนแนวแบบจิบลิอะไรอย่างเงี้ยโดยสตูดิโอนะครับผมที่สร้างอนิเมะเรื่องนี้ก็คือ Brain Base นะครับเป็นสตูดิโอที่ประพันธ์อนิเมะที่แบบละมุนตาหลายๆเรื่องนะอย่างเช่นยาฮารินะครับผมซีซั่นแรกหรือว่าอนิเมะสุดบีบหัวใจนะครับผมสู่ป่าแห่งหิ่งห้อย ก็นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าในเรื่องก็ยังไม่ได้โผล่อะไรมามากมายตัวละครก็ยังไม่ได้เยอะแต่ว่าจะให้จบคลิปแค่นี้เนี่ยมันก็จะสั้นเกินไปต่อไปนี้นะครับเราจะพูดถึงฉากในตอนที่1อย่างจริงจังแล้วนะครับฉากที่ผมชอบแล้วก็ฉากที่เรียกว่า สุดๆนะครับใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็อย่าลืมไปดูกันก่อนได้เลยนะครับ อย่างแรกที่ผมชอบเลยก็คือการบีบอารมณ์นะครับคือพระเอกของเราเนี่ยต้องการที่จะไปอีกฟากหนึ่งเนี่ยดินแดนสวงสวรรค์ใช่ไหมล่ะแต่ว่าสภาพอากาศมันโหดร้ายนะครับผมทั้งพายุหิมะทั้งหนทางที่มองยังไงก็ไม่เห็นอะไรเลยนะครับแล้วพอจู่ๆเนี่ยจะมีความหวังขึ้นมาเพราะว่าเห็นป้ายนำทางที่คนที่มาก่อนหน้าเนี่ยทิ้งไว้ แต่กลับเป็นแค่ป้ายหลอกนะครับคือมันไม่มีทางไปอ่ะมีหนำซ้ำนะครับพระเอกของเรายังได้รับบาดเจ็บอีกนะครับการได้รับบาดเจ็บในพายุหิมะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าอันตรายและก็โหดร้ายมากๆและไอ้ด้วยความคิดบวกเนี่ยนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้นั้นคิดว่าสักวันหนึ่ง ญาติๆของเขาเนี่ยที่ไปเดินทางไปสวงสวรรค์ได้สำเร็จเนี่ย สักวันหนึ่งจะกลับมาพร้อมกับอาหารแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเขาก็ยังคงคิดบวก ไอ้ตรงที่ตัวละครมันคิดบวกเนี่ยแต่ว่าสถานการณ์มันโหดร้ายเนี่ยมันทำให้มันบีบใจคนดูมากๆเลยแล้วก็เจ้าสิ่งมีชีวิตที่ปลอมเป็นสุนัขจิ้งจอกตัวนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะสนใจในตัวของมนุษย์นะครับแล้วคิดว่า อยากที่จะอยู่กับมนุษย์คนนี้เนี่ยตลอดไปนะครับเพราะว่าพระเอกเราเป็นคนดีนะครับทั้งสอนการใช้ชีวิตแล้วก็การหาอาหารแล้วก็คอยเลี้ยงดูนะครับผมเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้เป็นอย่างดีแล้วก็ยังจำได้ไหมครับว่าพระเอกของเราเนี่ยบาดเจ็บจากการที่จะเดินทางไปสวงสวรรค์ใช่ไหมล่ะซึ่งนั่นน่ะมันส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงมากๆนะครับพระเอกของเรานะครับผมป่วยหนักแล้วก็บาดแผลเนี่ยกำเริบซึ่งพระเอกเราเนี่ยก็ทนได้ไม่นานนะครับ แล้วก็เสียชีวิตลง แต่ถึงขนาดว่าตัวเองกำลังจะตายนะครับเขาก็ไม่อยากที่จะให้คนที่ เปิดประตูเข้ามาและเห็นเขานอนอยู่นะครับ เขาก็เลย ลุกขึ้นไปนั่งนะครับก่อนที่จะเสียชีวิตทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมานะครับความฝันก็ได้จบลงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวก็ได้เสียชีวิตไป แต่จะรู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับมันกลับไปกระตุ้น สิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่อยู่ข้างกายเขามาโดยตลอดก็คือหลังจากที่พระเอกของเรานะครับเสียชีวิตไป ศพของพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ในท่านั่งนะครับมันก็ล้มลงไปด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมล่ะเจ้าสิ่งมีชีวิตนะครับผมที่ได้รับแรงกระตุ้นและก็เจตจำนงของพระเอกไปเนี่ยก็ได้คัดลอกร่างกายของพระเอกและก็ความทรงจำนะครับจากนั้นก็เอาศพของพระเอกเนี่ยไปไว้ที่ท่านั่งปกตินะครับแล้วก็ออกเดินทางเพื่อ ทำตามความฝันและก็สำรวจโลก เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆครับแล้วก็สนุกมากๆเลยคือผมแนะนำเลยเรื่องนี้ แต่ว่าถึงมันจะสนุกยังไงนะครับผมแต่ละคนก็มีแนวชอบที่แตกต่างกันนะบางคนอาจจะชอบก็ได้หรือบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะ นี่ขนาดเพิ่งแค่ตอนที่1เองนะครับผมเนื้อเรื่องยังเข้มซะขนาดนี้ถ้าเกิดไปเจอตัวละครอื่นๆตัวละครหญิงอื่นๆอะไรเงี้ยโอ้โหก็คงจะแบบสั่นไปทั้งหัวใจเลยทีเดียวเอาตรงๆนะครับที่ผมดูมาเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าพระเอกของเราเนี่ยชื่อว่าอะไรกันแน่นะครับเพราะดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องไม่ได้กล่าวถึงชื่อไว้ใช่ไหมหรือว่ากล่าวแต่ผมลืมนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะถ้าเกิดดูแล้วอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเจ้าสิ่งมีชีวิตนะครับผมที่ตอนนี้ได้กลายเป็นพระเอกแล้วเนี่ย จะมีชื่อว่าฟูชินะครับส่วนคนที่ส่งเจ้าสิ่งมีชีวิตอมตะนี้มานะครับผมจะถูกเรียกว่า Beholder นะครับ ผมว่าน่าจะเรียกว่า Beyonder นะมันติดปากกว่า และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมคืออนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีพล็อตที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับBeholder ใช่ไหมล่ะการกลับชาติมาเกิดการเล่นกับตัวละครแล้วก็มีตัวละครอวยด้วยใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยไม่ใช่การ เจาะประเด็นนะแต่เหมือนเจาะประเด็นใช่ไหมแต่จริงๆคือรายการเขย่าอนิเมะนะครับสาเหตุที่มันมีการสปอยเข้ามาด้วยนิดหน่อยนิดหน่อยก็เยอะอยู่ เป็นเพราะว่าตอนที่1มันออกแล้วนั่นเองนะครับก็เลยเผลอ สปอยไปอย่างไรก็ตามนะครับผมนี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของการสำรวจเท่านั้นบนโลกของเรายังมีอะไรอีกมากมายนะครับผมทั้งความทุกข์ความสุขชีวิตนะเยอะแยะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ